วันนี้จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง โครงงานจิตอาสาเพื่อส่วนรวม โดยกลุ่มเอสโตรเจน หกศูนย์หนึ่ง มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะ
สมาชิกในกลุ่มของพวกเรามีดังนี้ค่ะ เด็กหญิงยานุไทย คีรีประณีต เด็กหญิงนภัสสร ดอยสองเมือง เด็กหญิงพลพัฒน์ ตั้งกฤษณกุล นางสาววิชุดา ดอยสองเมือง เด็กหญิงสุภักษร พรธนพงศ์ เด็กหญิงพัทยา เสนกันทา เด็กหญิงนิชา ดอยสองเมือง เด็กหญิงโยสิตา คำปิงบุตร เด็กหญิงจารุณี กิจวิชวงศ์ เด็กหญิงภักจิรา เฮงมง เด็กหญิงพาขวัญ ลีชัย เด็กหญิงกัญญารัตน์ นางสาวพวงชมพู นางสาวสมิลา นางสาวซีดาบี นางสาวมิสบา และเด็กหญิงกิโมค่ะ
ปัญหา นักเรียนในโรงเรียนมักทิ้งขยะตามซอกตามมุมต่างๆ ทำให้โรงเรียนไม่น่าอยู่และมีขยะกระจัดกระจายเต็มไปหมด
สาเหตุคือนักเรียนในโรงเรียนส่วนใหญ่จะไม่ทิ้งขยะลงถังขยะ ทำให้โรงเรียนไม่สะอาด ซึ่งจะทำให้โรงเรียนไม่น่าอยู่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เช่น เศษแก้วที่แตกเมื่อเหยียบแล้วจะทำให้บาดเจ็บได้
คุณธรรม หนึ่ง พรหมวิหาร คือหลักธรรมเพื่อให้ตนดำรงชีวิตได้อย่างประเสริฐและบริสุทธิ์ ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา สอง สังคหวัตถุสี่ คือหลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจได้แก่ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานัตตา
เป้าหมาย หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนแม่สอดทิ้งขยะลงในถังขยะ สอง นักเรียนทุกคนมีจิตสำนึกเคารพกฎระเบียบของโรงเรียนและมีความรับผิดชอบมาก
หลักธรรมและคำสอนในหลวง หลักธรรมคำสอนคือ เด็กดีวิถีพุทธสุข ด้วยจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน และหลักธรรมสารานี หลักธรรมแห่งความปรองดองสามัคคี
ทางแก้ หนึ่ง ขยะแลกแต้มคือเพิ่มคะแนนพฤติกรรม สอง อบรมเกี่ยวกับเรื่องขยะทุกๆวันศุกร์ ในการอบรมจะชี้แนะประโยชน์และโทษของการทิ้งขยะ สาม ทุกเช้าของวันศุกร์จะมีกลุ่มเอสโตรเจน หกศูนย์หนึ่ง ไปดูตามจุดต่างๆ เพื่อตรวจความเรียบร้อย สี่ ติดป้ายประชาสัมพันธ์ตามจุดต่างๆที่ทุกคนสามารถเห็นได้ และ ห้า สะสมแต้มตามห้องเมื่อครบเวลากำหนดจะประกาศคะแนนเป็นรายห้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม
เสร็จแล้วค่ะ ก๊อตไม่ได้ยินเสียงก๊อต
โอเคนะครับ กลุ่มที่สอง อ่าเมื่อกี้เหมือน เอ๊ะได้ยินเสียงครับ
โอเค
วันนี้ระบบเสียงมีปัญหานิดหน่อยนะ
หอน
โอเคนะครับสำหรับกลุ่มที่สองนะครับก็ จะขอดูนะครับสอง เหมือนกลุ่มหนึ่งเลยนะครับว่า ปัญหาอุปสรรคที่เราได้ทำมานั้นมีอะไรบ้างนะครับ เพิ่มเติมผลของการทำโครงงานนะครับ ใช้เวลาที่ สองสามเดือนที่ทำมา สรุปแล้วเป็นยังไงบ้าง ได้ไหมครับมีไหมมีตัวแทนกลุ่มไหม
อุปสรรคอุปสรรคเหรอคะ
ใช่ฮะ อุปสรรคที่เจอนะครับ
อุปสรรคที่เจอ ทำงานกันได้ไม่เต็มที่ค่ะ เพราะว่า เรียนออนไลน์ด้วยค่ะครู
แล้วก็ อ่าเพื่อนๆบางคนเขาก็ไม่ว่างค่ะเลยไม่ได้มาช่วยแล้วก็ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ทำทุกคนนะคะทำแค่บางส่วนนะคะได้ทำแค่บางส่วน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกความคิดเห็น ได้ครบทุกคนค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่เพื่อนไม่ค่อยได้มา พูดคุยกันหรือยังไงเอ่ย
ไม่ค่อยมากันค่ะครู
ใช่ค่ะ
แล้วเราทำงานโครงงานเรายังไงอ่ะ เรามีการแก้ปัญหาหรือว่าทำยังไง ที่ทำให้โครงงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ก็เอาเท่าที่มีแล้วก็ เอามาสรุปค่ะ แต่ละความคิดเห็น
โอเค นะ เดี๋ยวจะขอถามนะครับคำถาม สำหรับนักเรียนทั้งสองกลุ่มเลยนะครับ เอากลุ่มที่หนึ่งก่อนนะครับตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งนะก็คือนะครับคำถามก็คือนะครับ จากการที่เราทำโครงงานนะครับมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับนักเรียนมีความรู้สึกยังไงบ้าง ได้ความรู้นะครับมีความรู้สึกยังไงครับยังไงต่อการทำโครงงานในครั้งนี้บ้างครับ
ก็สนุกค่ะครูได้ ทำโครงงานกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้
กล้าแสดงความคิดเห็นของตนเองให้ผู้อื่นฟังค่ะ
เยี่ยม
โอเคมีมีไหมลูกนอกจากความสนุกได้ฝึกการแสดงความคิดเห็นมีไหมครับ
ทำให้เพื่อนมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
โอเคนะครับ อันนี้เป็นของคำตอบของกลุ่มที่หนึ่งใช่ไหม
ฝึกทำงานเป็นกลุ่มค่ะครู
อ่าฝึกการทำงานเป็นทีมทำงานเป็นกลุ่มเนาะ
ช่วยให้ได้ฝึก ขึ้นพัฒนาทางความคิดค่ะ
อ่า โอเคนะครับคำตอบกลุ่มหนึ่งมีเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวไปกลุ่มสองนะครับ อ่าโอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับคำตอบจากกลุ่มหนึ่งนะครับ ลองมากลุ่มสองบ้างนะครับ กลุ่มสองมัน อ่าคำถามเหมือนเพื่อนเลยนะครับก็คือตั้งแต่ที่เราทำโครงงานมาตั้งแต่แรกจนถึง อี พี สุดท้ายเนี่ยนะครับ ตอนที่นำเสนอโครงงานอยู่ตอนนี้เนี่ย เรามีความรู้สึกได้ความรู้อะไรบ้างครับ
ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องขยะอะค่ะ
อ่าโอเค มีมีอะไรไหมนอกจากได้แก้ปัญหาเรื่องขยะแล้ว
ทำให้เพื่อน อะไรนะทำให้เพื่อนรักกันมากขึ้นค่ะเพราะว่าทำโครงงานด้วยกัน
มีความสามัคคีกันมากขึ้นค่ะ
แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นค่ะ
อ่าโอเคครับมีมีใครจะเพิ่มเติมอะไรตรงไหนไหมลูก
ทำให้เพื่อนกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
อ่ามี เพื่อนกล้าแสดงออกเนอะรูปแบบเป็นไงบ้างการ มา ได้รวมกลุ่มได้ แบบแปลกใหม่ไหมหรือว่าเคยทำละโครงการอย่างนี้ หรือว่าต้องปรับตรงไหนต้องแก้ตรงไหนบ้างเออครูดุไปไหมหรืออะไรอย่างนี้ เออสามารถพูดได้นะครับเป็นความรู้สึกของเราเนาะ
ค่ะ
มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
โอเค ถ้าไม่มีแล้วนะครับก็นะครับจะขอ สรุปเนาะปิดการนำเสนอโครงงานนะครับ ไว้ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับ คณะครูนะครับ แล้วก็ขอบคุณนักเรียนเนาะที่ตั้งใจ ทำโครงงานตั้งแต่ แต่เริ่มต้นเนาะจนถึงวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าการทำโครงงานของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่ เพราะว่าภายใต้สถานการณ์โควิดเนาะอาจจะได้ลงพื้นที่หรือว่ารวมกลุ่มน้อยนะครับ แต่ว่าเราก็ได้เรียนจนครบกระบวนการทั้งหมดนะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับที่ต้องนำเสนอโครงงานเนาะคุณในความตั้งใจของนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ทำให้โครงงานของเราผ่านมาได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นไปตามแผนของเราเนาะขอก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ได้เรียนรู้ถึงกระบวนการทำโครงงานตั้งแต่เริ่มต้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ขอเชิญครูอาโอเคครับผม
ครู ค่ะ สำหรับครูอานะคะ ถึงแม้ว่าโครงการจะจบไปแล้วนะลูก แต่ครูอยากให้ความดีที่หนูอยากทำนะคะ นี่คือกระบวนการกลุ่มนะคะ ความดีต้องไปด้วยกันเป็นกลุ่มลูกนะคะ ทำคนเดียวบางครั้งก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ กระบวนการกลุ่มนี่แหละนะคะ การทำงานกับคนหมู่มากมันย่อมมีปัญหา นั่นคือสิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะ แล้วการทำความดีกันเป็นกลุ่ม ขอให้อยู่ในใจของนักเรียนทุกคนเนาะ ตลอดไปไม่ว่าถึงแม้โครงการเราจะหยุดแต่ความดีของเราจะไม่หยุดนะคะลูกนะ อยู่ในใจของหนูตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณครู
โอเคนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายนี้เดี๋ยวขอเก็บภาพนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอนักเรียนเปิดกล้องนะโยมเปิดกล้องเปิดกล้องให้หน่อยนะรบกวนคุณครูด้วยนะครับนักเรียนเปิดกล้องนะไม่คุณครูเขาเปิดกล้องรอแล้ว
อืม
หรือลงมา อี พี สุดท้ายแล้วนะครับถือว่าก่อนจะปิดเทอมนะครับเป็นการเข้าเรียนออนไลน์นะครับเป็นชั่วโมงสุดท้ายของปีนี้เปิดกล้องได้ไหมเอ่ยเด็กๆโอเคนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองโอเคนะครับอีกภาพนะครับหนึ่งสองสามโอเคนะครับตอนนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณคณะครูนะครับแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับที่เสียสละเวลามีค่าเข้ามาร่วมฟังโครงงานคุณธรรมนะครับครั้งนี้นะครับแล้วก็ลืมไปเลยนะครับก็คือมีคุณครูท่านไหนจะเสนอแนะอะไรไหมครับพูดถึงโครงงานคุณธรรมในครั้งนี้มีไหมครับผู้ประยุกุณีมีอะไรครับครูครูเหมยเพื่อจะได้นำไปปรับปรุงในครั้งต่อไปครับผม
อ่าพี่ว่าโครงการไอโครงงานของเด็กอ่ะยังน่าจะมีเสริมนะคะเสริมของน่าจะมีพวกเอ่ออะไรนะแบบแบบอ่าสอบถามแบบประเมินของเด็กอะค่ะเด็กคือให้เด็กทำแบบประเมินแบบสอบถามในเรื่องของที่น้องเขาทำโครงงานนะคะ เพื่อเพื่อเพื่อ อ่าวันข้างหน้าเวลาน้องเขาจะทำ อ่า ต่อทำต่อนะคะมันจะได้รู้ว่าปัญหาที่เราเจอแล้วเราหาวิธีแก้ยังไง เนาะเพราะว่าบางทีเราทำโครงงาน อ่าเราทำไปแล้วสำเร็จไม่สำเร็จนั่นอีกเรื่องนึง เนาะแต่ถ้าถ้าเด็กได้ตั้งใจทำอะ เราเรายังหาข้อบางที เล็กๆน้อยๆบางทีน้องเขายังไม่ไม่ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นข้อบกพร่องของอะไรเนี่ยค่ะอยากอยากจะให้ อ่า ให้น้องเขาดูแล้วก็สามารถที่แก้ปัญหาได้อันนี้คือเป็นกำลังใจให้เด็กด้วยค่ะเพราะว่าเขาพยายามทำเต็มที่นะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้แต่ถ้า ถ้าปกติ เรามี อ่าบุคลากรมีนักเรียนที่ช่วยกันทำ อ่าพี่ว่าตรงนี้มันน่าจะเสริม ให้โรงเรียนเราได้ได้ในด้านนี้ได้ดี นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณครู ยุพินนะครับ คุณครูท่านอื่นจะเสริมอะไรอีกไหม นะครับถ้าถ้าไม่มีแล้วนะครับขอ อนุญาตนะครับขอจบการนำเสนอโครงงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ